มาพบกับ MC-small เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนทำ ID ปลอมให้เป็น ID แท้ แต่ว่าการที่ทำแบบนี้ทุกคนที่จะเห็นสกินเราก็ต้องมีโปรแกรมนี้เหมือนกันนะครับ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ไหนวะ เปล่า มีใครรู้ไหมมีใครรู้ไหมไม่มีเลย เข้าไปที่ MineCraft.Net นะครับ หากท่านใดที่มีสมาชิกอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องสมัครก็ได้ ก็ใส่ไป คุณก็ทำการสมัคร username password confirm pass confirm ทุย และอีเมล คุณก็ใส่ไป ปิด ใส่แล้วก็ส่ง จากนั้นคุณก็ไปยืนยันใน hotmail.com นั่นเอง จะมีการแจ้งเตือนนะครับ มาจากโมจัง คุณก็เข้าไปดูแล้วภายในมันจะมีเว็บให้อยู่ คุณก็คลิกไป จากนั้น มันจะมีให้ใส่ username กับ password อีกครั้ง คุณก็ทำการใส่เข้าไป จากนั้นคุณก็สมัครอันเสร็จสิ้น ชัยโยฮิว ขั้นตอนที่2ก็เข้าที่ MyChapter นะครับ www.mychapter. เอ้ยไม่ใช่สิ squareless หรือเปล่าวะเอ้ยไม่รู้ทุย.com จากนั้นคุณก็ใส่ username จาก minecraft.net ไป ใส่ ผมใส่แล้วกัน ใส่แล้วใส่ เมื่อใส่เสร็จ เข้าที่ นี้นะครับ ตรงนี้มีสกินใส่ ส่วนอันที่สองคืออะไรอันที่สองนี้ใส่ผ้าคลุมนะครับผ้าคลุมไว้ข้างหลังตัวนะครับ เข้าที่อันแรกสกิน จากนั้นคุณก็เลือกไฟล์สกินในโฟลเดอร์ของคุณ คุณไม่มีเข้ามาเลือกที่นี่ได้นะครับ โหลดนานจริง ไม่รอละอ่ะ จากนั้นคุณก็ใส่ เมื่อใส่เสร็จให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ นานจริง <laughs> อ่ะลืมบอกหลายคนอาจจะงง เฮ้ยพี่ใช้โปรแกรม Mac เหรอ น้อง ใช้ Mac เลยเหรอ อ๋อ จริงๆเปล่าครับ Windows 7 นี่แหละ ใช้โปรแกรมแต่งหน้าจอเอาครับ ถ้าใครอยากได้โปรแกรมแต่งหน้าจอ ก็ ทักกันมาได้นะครับ ใน www.facebook.com_fan เอ้ย underscore อีกอะ fanpage MC small นะครับ อ่ะ เข้ามา ขอกันได้ เดี๋ยวผมจะส่งเว็บให้ เอ้า ไม่เข้าไม่ได้อ่ะ อ่ะ มาดูนี้ต่อดีกว่า อ่ะ เมื่อนี้เสร็จแล้วคุณก็ทำการดาวน์โหลดตัวเกมนะครับ จำเป็นว่าต้องดาวน์โหลดมาก เพราะโปรแกรมนี้มันจะทำให้คนอื่นมองเห็นนะครับ แล้วเราก็จะมองเห็นเขาอ่ะ เมื่อโหลดเสร็จคุณจะได้ไฟล์มาอย่างนี้นะครับ ให้ทำการคลิกเข้าไป ทำการคลิกเข้าไปจะขึ้น2โฟลเดอร์นี้มาให้ นี่นะครับ อ่ะ เข้าไปคลิก ก็รอ จะมีให้กด yes กับ yes อีกรอบนะครับ yes หรือ no yes หรือ no เนี่ย ตอบ yes อย่างเดียวเลย จากนั้นก็ login ก็เข้าเกมได้ปกติครับ หากขึ้นมามัน play offline กับ try again นะครับ ให้เข้าที่ try again อีกรอบ จากนั้นมันจะมีทำการโหลด patch นะครับ โหลด launcher ให้อ่ะ จากนั้นคุณก็เรียบร้อยเป็นการเสร็จสิ้นใส่สกินเรียบร้อยแล้ว แล้ว มาดูที่ Facebook นี้ต่อ ทุยจะไม่ใช้ไม่ได้วะ อ่ะ เข้ามาที่ small club ก็ได้ครับ .siam2web.com นะครับ จะมีแชทหน้านี้นะครับ เข้ามาได้เข้ามาได้ เข้ามาขอได้นะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้ หากใครมีปัญหาเรื่อง ตัวเปิดเซิร์ฟอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ เข้ามาตรงนี้เลย ตัวเกม MineCraft 1.0.0 ครับ ตัวโหลด Hamachi ตัวเปิดเซิร์ฟเวอร์ MineCraft 1.0.0 นะครับ นี่คือ MineCraft Server ส่วนอันนี้ก็คือ Bukkit Server นะ คิบุกี้เรียกตาพีทักเกิลขอลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนนี้ก็คือ plugin Bukkit Server อันนี้ก็โหลด TeamViewer ครับ ส่วนใครมีปัญหาคอมไม่เป็นอะไรแบบนี้ก็โหลด TeamViewer ไป เดี๋ยวทางเราจะช่วยทำอะไรให้นะครับ อ่ะ นี่คือ TeamSpeak นั่นเอง ตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจ ขี้เกียจมากๆ ขี้เกียจพิมพ์ อ่ะ ใครติดตั้งอะไรไม่เป็นนะครับ มาดูได้ นี่ครับ เปิดเซิร์ฟเวอร์ Bukkit สอนทำพลุเปิด MC Server แล้วก็มีสอนมาให้ วันหลัง เดี๋ยวเรามีอะไรมาสอนเนี่ยอีก เดี๋ยวจะเอามาให้ดู อยู่แล้วแต่คุณจะชอบหรือไม่ครับ วันนี้ก็ไปมีแค่นี้ขอบคุณครับ